พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับผมคุณแสงครับกรรมการผู้อำนวยการบริษัท Royal Plus จำกัดมหาชนครับวันนี้จะมาอัปเดตข้อมูลสำหรับนักลงทุนเนี่ยเข้าตลาดทรัพย์นะครับมาถึงที่ 2 ตอนนี้เตรียมที่จะมีลายผลิตใหม่ในไตรมาส 3 แล้วก็ไตรมาส 4 ที่จะมี product ออกมาตัวนะครับสินค้าก็เป็นที่นิยมที่ต้องการของตลาดโลกกลยุทธ์ที่เราจะนำพามะพร้าวไปสู่ประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยเราก็จะมีการไปออก exhibition ทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ปีนี้เราไป หลายที่เราสามารถที่จะลูกค้าหลายๆรายก็เป็นปีที่เราสามารถที่จะปิดลูกค้าได้มากถึง 30 ราย เราจะเข้าไปทำงานร่วมกับลูกค้าในที่เราจะสร้างความแตกต่างให้กับตัวสินค้าพัฒนาสินค้าของเราที่มีเอกลักษณ์แล้วก็สร้างความแตกต่างซึ่งเรามีความเชี่ยวชาญในตลาดทั่วโลกนะครับโดยเฉพาะตลาดหลักที่เป็นอเมริกากับจีนแล้วก็ตะวันออกกลางเราเป็นผู้เชี่ยวชาญสำหรับประเทศต่างๆทั่วโลกการพัฒนาสินค้าเรามีความได้เปรียบของในด้านของวัตถุดิบที่เป็นน้ำมะพร้าวสิ่งที่เราได้เปรียบมากที่สุดคือเรามีแหล่งปลูกมะพร้าวที่ดีที่สุดและก็อร่อยที่สุดตรงนี้เป็นจุดแข็งที่ประเทศอื่นไม่สามารถจะแข่งขันกับเราได้ตรงนี้เองก็จะเป็นจุดได้เปรียบแล้วก็พัฒนาสินค้าได้ดีเทคโนโลยีการผลิตด้วยนะครับที่เราสามารถที่จะนำพาเทคโนโลยีที่ดีที่สุดในโลกในการทำการผลิตน้ำมะพร้าวเพื่อที่จะให้น้ำมะพร้าวรักษารสชาติที่ดั้งเดิมหรือว่ารสชาติที่สดออกมาจากลูกเลยฝากถึงนักลงทุนนะครับว่า Plus เองเนี่ยเป็นคนทำจริงมุ่งมั่นจริงๆอยู่ในเทรนด์ธุรกิจที่มีการเติบโตค่อนข้างสูงสินค้าเป็นที่ต้องการลูกค้าค่อนข้างมากนะสบายใจได้ว่าการเติบโตของ Plus เองเนี่ยอยู่ในเทรนด์ที่มาแรงนะครับ
สวัสดีครับ ผมกิติวชิระธีรากร ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายการเงินและปฏิบัติการ บริษัทรอยัลพลัสจำกัดมหาชนพลาดเป็นผู้นำการส่งออกเครื่องดื่มน้ำผลไม้ไปทั่วโลก ปัจจุบันเราส่งออกไปแล้วประมาณ 106 ประเทศทั่วโลก เราก็มีการลงทุนเพิ่มขึ้น เรามีลายขวดแก้วอยู่แล้วกำลังการผลิตอยู่ประมาณ 200 ล้านขวดต่อปี เรามีการลงทุนในส่วนไลน์ Aseptic PET ซึ่งคาดว่าตัวนี้เองเนี่ยจะช่วยในแง่ของการเติบโตของบริษัทที่เพิ่มขึ้น จากเดิมที่เรามีประมาณ 200 ล้านขวดต่อปีคาดหวังว่ามันจะเพิ่มขึ้นในช่วงแรกนี่อยู่ประมาณ 73 ล้านขวดต่อปีทำให้การเติบโตของเราเนี่ยของกำลังการผลิตเนี่ยเพิ่มขึ้นประมาณ 30% ในส่วนของสร้างรายได้ของเราปัจจุบันของ Royal Plus เองเนี่ยเราส่งออกประมาณ 99% ขายในประเทศอยู่ประมาณ 1% ส่วนใหญ่จะเป็น ODM ODM ก็คือเป็นการขายในแง่ของสินค้าที่เป็นสูตรการผลิตของเราเอง ในส่วนตรงนี้เป็นตัวหลักของเราปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ OPM เองก็อยู่ระหว่างการสร้างฐานการเติบโตในส่วนของ own brand ของเรา ซึ่งปัจจุบันอยู่ประมาณสัก 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าในอนาคตเองเนี่ยเราก็จะทำให้ในส่วนของธุรกิจที่เป็นแบรนด์ own brand ของเราเนี่ยเติบโตขึ้น เป้าหมายในปีนี้เราตั้งไว้อยู่ประมาณสัก 15% แล้วก็ ODM อยู่ประมาณ 25% ส่วนของไตรมาส 2 ที่ผ่านมาก็ทำให้เห็นว่าสัดส่วนของการเติบโตของ OBM นี่ดีขึ้นในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของเรานะครับเรามี 2 กลุ่มด้วยกันกลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้นะประกอบด้วยกลุ่มน้ำมะพร้าวก็กลุ่มตัวเม็ดแมงลักน้ำผลไม้ผสมเม็ดแมงลักหรือเม็ดเชียกลุ่มที่ 2 จะเป็นกลุ่มเครื่องดื่มทั่วไปจะประกอบด้วยชานมมาบุอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเครื่องดื่มที่ผสมวิตามินซึ่งในกลุ่มหลักๆของเราก็มี 2 กลุ่มก็คือกลุ่มน้ำมะพร้าวแล้วก็กลุ่มเม็ดแมงลักนั่นเองของตลาดหลักของเราประกอบด้วยทวีปอเมริกาสัดส่วนอยู่ประมาณ 40% เอเชียอยู่ประมาณ 30% ที่เหลือเนี่ยอีก 20% อยู่ที่ Middle East แล้วก็ทวีปอื่นๆกลยุทธ์หลักของบริษัทเราก็คือการที่จะขยายฐานจากฐานลูกค้าเดิมขยายฐานลูกค้าใหม่ในการที่เราไป International Fair ต่างๆว่าจะเป็น THAIFEX Aruga หรือว่า Gulfood ซึ่งปัจจุบันเองก็ต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยเราประสบความสำเร็จในการหาลูกค้ารายใหม่ได้เกือบ 30 รายมาจากการที่ Visitor ที่มาจากต่างประเทศเนี่ยที่เข้ามาในบูธเราประมาณ 200-300 รายนะในส่วนของทีมขายและการตลาดเองเนี่ยเค้นหาในส่วนของผู้ที่จะเป็น Distributor ของเราที่เป็นตัวจริงในแต่ละภูมิภาคปัจจุบันก็ถือว่า 30 รายของเราเนี่ยเป็นปัญหาลูกค้าใหม่ที่ทำลายสถิติของเราในปีนี้สูงที่สุดตั้งแต่เราก่อตั้งบริษัทมาในส่วนของการเติบโตบริษัทเองนะเรามองว่าในส่วนของตัวการเติบโตเฉลี่ยในแต่ละปีเรามองว่าเติบโตไม่น้อยกว่า 20-30% ในขณะเดียวกันในส่วน Gross Profit Margin เองเราก็จะมองว่าเราจะพยายามรักษาฐานแล้วก็พยายามทำให้ได้มากกว่า 30% ขณะเดียวกันในส่วนของ Net Profit Margin วางเป้าหมายไว้ว่าเราจะทำให้มากกว่า 10% สำหรับการเติบโตในปีหน้าเองเราก็มองว่าในการที่เรามี Product ใหม่เข้ามาในไลน์ของ PET Aseptic เนี่ยจะทำให้เรามีการเติบโตเพิ่มขึ้นในปีหน้าเองเนี่ยเรามองว่า Product ขวดแก้วเองก็มีการเติบโตเช่นกันเพราะฉะนั้นในปีหน้าเนี่ยก็จะเป็นปีที่ Challenge สำหรับตัว Royal Plus เองจะมีทั้ง Product ใหม่ที่มีการเติบโตอยู่แล้วแล้วก็ Product ใหม่ที่กำลังออกมาในรูปของ PET Aseptic ทั้งที่เป็นน้ำมะพร้าว 100% แล้วก็ตัวที่เป็นผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวซึ่งตรงนี้เองก็จะทำให้บริษัท Royal Plus เองเนี่ยมีการเติบโตตามเป้าหมายที่เรามองเป้าไว้ที่มากกว่า 20-30% ผลของกลยุทธ์ในการแข่งขันนวัตกรรมที่เราใส่ลงไปในเครื่องดื่มนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ทำให้นมมะพร้าวไม่แยกชั้นจะเป็นจุดเด่นในการขายของเรารวมถึงในส่วนของการที่เราบรรจุขวดแก้วในตัว Product Line เดิมเนี่ยเป็นการรักษา shelf life ได้ถึง 2 ปีได้ทั้งการรักษารสชาติที่ให้คงอยู่ความสดอยู่ตลอด shelf life ของมัน อีกส่วนหนึ่งในแง่ของกลยุทธ์การขายทีมขายและการตลาดเนี่ยเขาโฟกัส customer พยายามติดตามแล้วก็รักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าอย่างใกล้ชิด เพราะฉะนั้นในส่วนของความสัมพันธ์ของลูกค้าเดิมของเราเนี่ยก็มีการเติบโตทั้งคู่ค้าและกับเราเติบโตไปด้วยกันก็จะเห็นว่ากลยุทธ์ของ Plus เองเนี่ยเราไม่ได้เติบโตแค่บริษัทเราเติบโตไปพร้อมกับคู่ค้าของเราด้วย ในแง่ของคู่ค้าแล้วก็ตลาดของน้ำมะพร้าวเองเนี่ยมีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดงั้นของ Plus เองก็ยังมีศักยภาพในการเติบโตไปพร้อมกับความต้องการของการบริโภคน้ำมะพร้าวในตลาดโลก เรื่องของการโฟกัส partner ในแง่ของการหา partner ใหม่เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของ Royal Plus ที่สำคัญนะที่เราออกบูธซึ่งในแง่ของคู่ค้าเองที่เป็นลูกค้าที่เราพบเนี่ยอาจจะมีความชำนาญแตกต่างกันแต่สิ่งที่ทีมขายและการตลาดต้องเฟ้นหาก็คือตัวจริงที่เป็นผู้ที่มีความชำนาญในช่องทางการจำหน่ายนั้นๆแล้วเราก็ คัดเลือกให้เป็น Exclusive Distributor ตัว Product เองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของนวัตกรรมใหม่ที่เราใส่ลงไป ในส่วนของ PLUS เองเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทแรก ๆ ที่มีการเติมน้ำเติมเนื้อไปพร้อมกันในขวด อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นผู้นำทางด้านขวดแก้ว ซึ่งตรงนี้เนี่ยทำให้อายุการขายสินค้าของเราเนี่ยมีมากกว่าคู่แข่งศักยภาพในการเติบโตในตลาดน้ำมะพร้าวมีมูลค่าการตลาดของน้ำมะพร้าวโลกเนี่ยมีมูลค่าถึงประมาณ 7,000 ถึง 10,000 ล้านเหรียญนะซึ่งตรงนี้เองก็ธุรกิจน้ำมะพร้าวเนี่ยยังมีโอกาสเติบโตของ PLUS ได้อยู่ ในส่วนของ PLUS เองเรามุ่งเน้นนะครับในแง่ของเรื่องของธรรมาภิบาลการกำกับดูแลที่ดี รวมถึงการมองถึง 3 vision ของเรา เรื่องแรกก็คือเรื่องของ Business Plus Value ทำธุรกิจแล้วเนี่ยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกด้านไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทผู้ถือหุ้นก็ในส่วนของชุมชนและก็สังคม ที่ 2 ก็คือ Work Plus Happiness ก็คือการที่ทำให้พนักงานของเราเนี่ยมีความสุขในการทำงาน และอยู่กับเราไปอย่างนานๆเติบโตไปพร้อมกับบริษัทสุดท้ายนะหลังจากที่เราได้กำไรแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่แบ่งปันในส่วนของ Heart Plus Love ก็คือให้กับชุมชน และก็แวดล้อมเพื่อให้บริษัทเนี่ยก้าวสู่ความยั่งยืนของบริษัทที่จะเติบโตไปในอนาคตนักลงทุนว่าของ PLUS เองเนี่ยเราเป็นหุ้นที่เป็นทั้ง growth นะครับแล้วก็ dividend ถ้านักลงทุนสนใจในหุ้นของ PLUS เนี่ยก็ขอให้มั่นใจนะครับว่าเรามีการ growth อยู่ตลอดเวลารวมถึงการจ่าย dividend ที่ไม่ต่ำกว่า 40% ของกำไรสุทธิขอบคุณที่ติดตาม PLUS นะครับ